สะพานหาดแดงสุไหงมูโซะหรือที่ชาวบ้านเรียกคือสะพานข้ามคลองดูนะครับ เดิมเมื่อยังไม่มีสะพานชาวบ้านต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมืองก็โดยวิธีการนั่งเรือเป็นเรือประมงนะครับซึ่งอาจจะได้รับความลำบากและไม่สะดวก เมื่อกรมทางหลวงชนบทเราได้มาดำเนินการก่อสร้างสะพานตามความต้องการของประชาชนแล้วเสร็จทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีความสะดวกและก็มีความปลอดภัยในการเดินทางไม่ว่าทั้งกลางวันและกลางคืน เดินทางด้วยความรวดเร็วไม่ว่าจะส่งผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรทางการประมงซึ่งจะต้องขนถ่ายออกไปเพื่อไปนำไปสู่ผู้บริโภคก็ทำให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและก็ได้ของที่ใหม่สด สะพานข้ามคลองดูบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในการที่จะต้องไปโรงพยาบาลทั้งที่ส่งผลพอได้ออกมาคือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งเป็นจุดที่สำคัญให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในหมู่บ้านสุไหงมูโซะนี้นะครับเพื่อมากินอาหารทะเลแล้วก็มาท่องเที่ยวล่องเรือดูนกดูปลาโลมาในบางฤดูเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆในละแวกใกล้เคียงแหล่งท่องเที่ยวที่นี้คือแหล่งท่องเที่ยวของเกาะสุไหงมูโซะครับ
เมื่อก่อนไฟฟ้าเราไม่มี สะพานเรามีการคมนาคมเราต้องอาศัยเรืออย่างเดียวทีนี้ ถ้าเทียบเรือเรายังไม่มีคนป่วยคนท้องเวลาเราจะไปโรงพยาบาลลำบากมาก
หลังจากเกิดสึนามิผมขึ้นไปตลาดละงู เขานั่งคุยกันที่ร้านน้ำชาบอกว่าพระเทพจะมาที่เกาะเจ็ดลูกเพื่อจะมาเยี่ยมผู้ประสบภัยสึนามิ ผมก็เลยกลับมาพูดกับตัวเองมาว่าอย่างไงยังไงเราก็ถวายฎีกานี่ ก็เลยไปยื่นถวายวันนั้น ชี้แจงกับชาวบ้านเราไม่ต้องห่วงต้องได้แน่นอนวันถึงวันนี้จะขอบคุณองค์พระเทพอย่างยิ่งเลย
ชาวบ้านรู้สึกขอบใจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้สะพานตัวนี้มา
ถ้ามาที่นี่แล้วแน่นอนอากาศบริสุทธิ์ป่าชายเลนสมบูรณ์
แดง
ถ้านักท่องเที่ยวโชคดีอาจจะได้เห็นนาคออกมาหาปลาช่วงเช้า
แนะนำว่ามาเที่ยวศึกษาป่าโกงกางมานั่งเรือชมทิวทัศน์ โอท็อปในหมู่บ้านเราจะมีหอยตาแดงแหล่งชุกชุมของปูดำด้วย
นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปเช็คอินกับสะพานหาดแดงสุไหงมูโซะเดินทางออกจากตัวจังหวัดสตูลใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์สี่ มุ่งหน้ามาสู่อำเภอท่าแพผ่านอำเภอละงูมาถึงแนวเขตอำเภอทุ่งว่าเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกบ้านวังตงเข้ามาประมาณสามกิโลก็จะถึงชายหาดลาวัย ซึ่งมีชายหาดทอดยาวไปด้วยทิวสน เลยไปนิดเดียวก็จะไปถึงสะพานหาดแดงสุไหงมูโซะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวสตูล มีความภาคภูมิใจที่ทางหลวงชนบทเราได้สร้างเอาไว้ให้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งทุกคนไม่ควรพลาดครับ